สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง พิษดีลลับณัฐวุฒิไม่เอาลุง แดงนายใหญ่ก้าวข้ามความขัดแย้ง แดงแตกเละณัฐวุฒิประสานเสียงธิดาไม่เอาลุง แดงภูธรเตรียมต้อนรับทักษิณกลับบ้าน แดงนายใหญ่ขอปรองดอง เฮือกสุดท้ายนปชรอเวลาปิดฉากเหลือเพียงแดงทักษิณที่จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทย สัญญาณการแตกหักระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อทักษิณชินวัตรเดินทางมาคุมเกมจัดตั้งรัฐบาลที่ฮ่องกง ว่ากันว่าโฉมหน้ารัฐบาลเพื่อไทยจะมาในรูปแบบรัฐบาลสมานฉันท์หลังคนแดนไกลได้รับโจทย์ให้มีการสลายขั้วไม่มีลุงไม่มีเรา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าถ้าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งเขาเป็นแม่ทัพคนหนึ่งในบนเวทีหาเสียงพูดไว้ทุกเวทีว่าไม่เอาลุงวันนั้นแบบนี้วันนี้ก็เช่นกันครับสรุปว่าณัฐวุฒิยืนยันไม่เอาลุงเหมือนธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานนปชก็พูดคล้ายกัน ถ้าเพื่อไทยตั้งรัฐบาลข้ามขั้วคนเสื้อแดงก็ทิ้งเพื่อไทยจะว่าไปแล้วท่าทีไม่เอาลุงทั้งจากณัฐวุฒิและธิดาแกนนำนปชสายแดงอุดมการณ์อาจแตกต่างจากแดงภูธรหรือแดงเพื่อไทยวันนี้คนเสื้อแดงที่เป็น voter ของเพื่อไทยกำลังตื่นเต้นกับข่าวทักษิณชินวัตรจะกลับบ้านและมีจำนวนไม่น้อยที่เตรียมตัวจะไปต้อนรับทักษิณที่สนามบินดอนเมืองขวัญชัยไพพนาประธานชมรมคนรักอุดรให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกดีใจที่นายกทักษิณจะกลับบ้านสมาชิกชมรมคนรักอุดรคิดว่าท่านคงคิดถึงอยู่ตลอดเวลาและคิดว่าเมื่อกลับมาไทยแล้วคงจะมาเยี่ยมพวกเราบ้างและเราก็รอท่านอยู่นายขวัญชัยกล่าวดังที่รู้กันขบวนการคนเสื้อแดงแตกกระซ่างกระเซ็นนับแต่เกิดรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บรรดาผู้นำแดงภูธรแปรพักเปลี่ยนไปเยอะ แทบจะไม่มีใครพูดถึงองค์กรนปชแดงทั้งแผ่นดินจริงๆแล้วนปชก็เหลือแค่ป้ายชื่อเพราะตัวละครหลักอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเหวงโตจิราการธิดาถาวรเศรษฐ์และอื่นๆต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินตัวใครตัวมันอย่างช่วงการเลือกตั้งสสที่ผ่านมาเจ๋งดอกจิกและแกนนำนปชบางคนก็ไปช่วยหาเสียงให้พรรครวมไทยสร้างชาติ แกนนำแดงอมส้มถ้าจำกันได้ปลายปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเอ็ด แกนนำนปชอย่างณัฐวุฒิใสเกื้อ วีรการมุกสิกพงศ์ ธิดาถาวรเศรษฐ์ เหวงโตจิราการ และก่อแก้วพิกุลทอง ได้เปิดสำนักข่าว ยู ดี ดี News ที่อาคารเอเวอรี่มอลล์ ถนนรัตนาธิเบศร์ ใกล้สี่แยกแคราย อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ในสำนักข่าวแห่งนี้มีธิดาและเหวงเป็นผู้ดูแล ร่วมกับณัฐวุฒิ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธิดาพยายามพูดถึงแดงอุดมการณ์ หรือคนเสื้อแดงที่ก้าวข้ามทักษิณ ธิดายอมรับว่า ห้วงเวลา ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานี้ ภาคประชาชนเสื้อแดงถดถอย และถูกแบ่งแยกให้กลายเป็นสีอื่น มีทั้งสีเหลืองและสีส้ม หากติดตามการเคลื่อนไหวของ ยู ดี ดี News ก็คล้ายจะเป็นกระบอกเสียงของกลุ่มราษฎร ที่เป็นแนวร่วมของพรรคก้าวไกล พูดกันตามตรง คนเสื้อแดงที่ยังเกาะเกี่ยวอยู่กับนปชเหลืออยู่น้อยมาก และปฏิเสธไม่ได้ว่า แดงอุดมการณ์นั้นได้กลายเป็นด้อมส้มไปแล้ว แดงนายใหญ่สำหรับขวัญชัยไพพนา ประธานชมรมคนรักอุดรซึ่งไม่ได้หายหน้าไปไหน ยังปักหลักอยู่ที่คลื่นมวลชนสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ชมรมคนรักอุดรหมู่ สิบเอ็ด บ้านหนองลีหู ตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หลายคนอาจไม่ทราบว่า ชมรมคนรักอุดรก่อเกิดมาครั้งแรกจากการเป็นสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรมคนรักอุดร ก่อนจะขยับเป็นองค์กรการเมืองเสื้อแดง หลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขวัญชัยหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน และสุดท้ายเขาก็ข้ามพรมแดนกลับมามอบตัว และรับโทษทัณฑ์อยู่ปีเศษ เมื่อออกจากเรือนจำ ขวัญชัยได้วางมือการเมือง ท้องถนน หันมานั่งบริหารสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรมคนรักอุดร ขวัญชัยจับสัญญาณทักษิณต้องเข้าสู่โหมดปรองดอง คนเสื้อแดงก็ต้องประคองสถานการณ์ให้ก้าวข้ามความขัดแย้งในอดีต เพื่อบ้านเมือง ในความเป็นคนเสื้อแดงขวัญชัยแตกต่างจากธิดา พวกเขาคือแดงบ้านนอก แดงทักษิณจึงผูกพันกับพรรคเพื่อไทยมากเป็นพิเศษ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ